สวัสดีค่ะเจอกับทีเด็ดวัวชนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตโปรแกรมสนามกีฬาชนโคนครตรังนะคะ ในวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคู่นี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ สิบจุดสี่ เอ็ม นะคะทุกคนคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากรับชมถ่ายทอดสดนะคะ ไปได้เลยที่หน้าช่องของน้องนะคะ โดยคู่นี้นะคะ เจอกันระหว่างโคแดงงามเพชรพระอุมานะคะ ไอสุดเทพนะคะ ค่ายโคของ โรโบคอปนะคะ บ้านเขาวิเศษจังหวัดตรังทุกคนค่ะ เจอกับโคนินงามมรกตดำนะคะ เป็นวัวของนายหัวมีนครตรังเช่นเดียวกันนะคะ วัวตรังมาเจอตรังค่ะทุกคนค่ะตำนานทั้งคู่นะคะ ทางชนนะคะ ฝีมือครบเครื่องนะคะสำหรับไอ้สุดเทพนะ ส่วนตัวโคนินงามมรกตดำนะคะ ตัวนี้ก็ชนเรื่อยๆไม่รีบนะคะ ชนสไตล์คลาสสิกนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบ ฝั่งไหนนะคะสองฝั่งนี้นะคะ แดงกับน้ำเงินนะพี่ๆจ๋ายังไม่มีช่องทางการรับชมหรือว่าช่องทางการเล่นนะคะ ไปได้เลยค่ะที่ แอท พี อาร์ แปดแปด ค่ะทุกคนค่ะ แอท พี อาร์ แปดแปด นะคะ มีแอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแอดกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะมี ราคาหน้าสนามเปิดให้กับพี่ๆได้ลองเล่นกันแล้วนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตอัปเดตคู่เอกพิเศษสุดของรายการของวันพรุ่งนี้ไว้เท่านี้ก่อนค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะแอดกันเข้ามาได้เลยที่ แอท พี อาร์ แปดแปด นะคะทุกคนค่ะแอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ